คือใจสิขาดคักคักได้
ที่คุณต้องมาเป็นแบบนี้ มันเป็นเพราะฉันแท้ๆ ฉันขอโทษนะ
ไม่เลย ข้า ไม่อยากต้องมาจองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปแล้ว กรรมใด ที่เคยร่วมกันมา ข้า ขอให้หมดสิ้นไป ในชาตินี้ ถึงแม้ ข้าจะไม่ได้ครองคู่กับเจ้า อย่างที่ข้าตั้งใจ แต่ข้าก็เป็นสุขใจ
แต่ฉันไม่ได้อยากให้เรื่องมันจบลงแบบนี้
วงกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น กำลังจะหมดสิ้นไป เมื่อ เลือดของข้า ไหลลงสู่พื้นแผ่นดิน แห่งเมืองเอกชทีตา นี่ จะเป็นการถอนคำสาป ของนาคินีศรีตรา และชาวเมือง จะเป็นอิสระ อย่างที่ใจเจ้าปรารถนา กรวิท เจ้ารักไอรดา ด้วยชีวิตของเจ้า เจ้าทำ แบบนี้มาทุกภพทุกชาติ และเจ้า คือผู้เสียสละ ข้านับถือหัวใจของเจ้า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วพังคี คุณต้องมีชีวิตต่อ เพื่อคุณไอ อย่างที่คุณตั้งใจไว้
ไอรดาจะมีความสุข ถ้าได้อยู่กับเจ้า เจ้าอย่าเสียใจไปเลย เพราะข้า ไม่ได้เสียใจเลยแม้แต่น้อย ที่ต้องเป็นแบบนี้ ข้าได้พบความสุขที่แท้จริง ความสุขอันเกิดจากการ ที่ข้าได้เห็นคนที่ข้ารัก มีความสุข
อัคคี คี
กำได้นอนนำพาให้สตาเข้าผูกพันแต่บ่มีบุญมาหนุนนำฝันพอแต่พอกันก็มีอันเป็นไป เป็นบ่วงหักห่วงหาวาสนา มาสร้างห่าง ดังถึกสาบไว้แต่พบศาสตร์ใดให้เจ็บหลายให้พลาดพราก
อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย ทุกชีวิต ต่างย่อมมีกรรมเป็นของตนเอง พังคีหมดบุญในโลกมนุษย์นี้ ด้วยจิตใจที่รู้แจ้ง ถึงความรักแท้ รักที่เปลี่ยนไปด้วยความเสียสละ อยากเห็นคนที่รัก มีความสุข จิตใจที่ลดละในกิเลส จะนำพาเขา ไปเกิดใหม่ยังภพภูมิที่ดีงาม พวกเจ้าก็เช่นกัน
พวกขน้อย หลุดพ้นแล้วแม่นบ่ขน้อย
พังคีได้หลั่งเลือดชำระล้างคำสาปให้พวกเจ้าแล้ว นับแต่นี้ พวกเจ้า จักได้เป็นอิสระ ไปเกิดใหม่ตามแต่กรรมของตัวเอง ขอให้พวกเจ้า จงศรัทธาในการทำความดีแล้วความดี จะปกป้องคุ้มครองพวกเจ้า นี่ คือสัจธรรมโดยแท้
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ พังคี
ขอให้พวกเจ้า ไปเกิดในภพภูมิที่ดีเด้อ
ข้าน้อย
เจ้าค่ะ
ถึงเวลาที่พ่อกับแม่ และกับพวกเขาทุกคน ต้องอำลาพาจากกันแล้วลูก
เป็นบุญของลูกจริงๆ ที่ได้กลับมาเจอพ่อกับแม่ในชาตินี้ ถึงจะเสียใจ ที่ต้องจากกัน แต่ไอก็ดีใจนะคะ ที่จะได้เห็นพ่อกับแม่ ที่มณีลินไปเกิดใหม่แล้ว
พวกเฮาเป็นผีที่ดี บำเพ็ญเพียรบุญบารมีมาเป็นพันปี จั่งใดพวกเฮาก็ต้องได้ไปเกิดเป็นคนแท้ๆ
นี่เราต้องจากกันจริงๆแล้วใช่ไหม
เฮาคงเฮ็ดบุญร่วมกันมาส่ำนี้ แต่คันแม่นมีวาสนาต่อกัน เฮาสิต้องได้พ้อกันอีก
ผมจะเก็บคุณไว้ในความทรงจำตลอดไป จะรอจนกว่าคุณจะกลับมาเกิดใหม่ อาจจะพบกันอีกก็ได้ จะกี่ชาติ ผมก็จะรอ
ข้อยเชื่อว่า ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกัน ขอให้เราได้พ้อกันอีกเด้อ
มานีลิน เราต้องไปแล้วลูก
เจ้าค่ะ
ไอ้คำ แม่สำบายใจหลาย ที่ลูกได้อยู่เคียงข้าง กับผู้ชายที่ฮักลูกยิ่งกว่าชีวิต แม่ขออวยพร ให้ลูก กับเจ้าชายผาแดง ครองคู่กันอย่างมีความสุขในภพชาตินี้เด้อลูกเด้อ
ก็ฝากดูแลลูกสาวให้เด้อ
ครับ
พ้อกันตำอิดกะติดใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์หำฮ้อนบ่สวง
ผมรักคุณนะ
คือจังฮักถึกบ่วง คือจังมี
ข้อยก็ฮักเจ้า
บ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิต หรือเคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด ฮักแปรลมแปรตาย ก็ยังห่างป่า หากันพ้อทุกชาติ แต่ก็ขาดสุยกันทุกภพ ได้แค่ฮัก ได้แค่คบ แต่ก็จบด้วยการจากลา ถ้าหากเป็น คือสายแนน หรือว่าแม่นย้อนบุญผลา ขอนำได้บ่ ท่านเทวดา ซอยแนบคำว่า สมหวังมานำได้บ่